ผมเป็นเด็กรุ่นใหม่ และผมก็เชื่อในเรื่องของเทคโนโลยี ในตอนแรก ผมก็คิดนะว่า การที่ผมมาทำงานที่ธกส เรื่องเทคโนโลยีที่ผมสนใจ มันจะเป็นไปด้วยกันได้ไหม จนวันนี้ผมก็รู้แล้วแหละว่า มันไปด้วยกันได้จริงๆ
ร่วมโครงการกับเรานะครับ พี่สองคนเป็นกลุ่มเกษตรกรกันอยู่แล้วใช่ไหมครับผมสำหรับขั้นตอนนะครับการสมัครสมาชิกของเรานะครับผม อย่างแรกเลยนะครับ ส่งใบสมัครนะครับผมและ สำนักงาน Do you know that we have a very easy money exchange service?
Great. And do you have any other services?
Yeah, you could start a bank account, Western Union service, and we offer you total financial service.
Okay. Thank you very much.
Yes, you're welcome.